สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิวล้อ Bridgestone นะครับ Dueler เนาะ Bridgestone Dueler A/T นะครับใช้มาแล้ว 70,000 โล 70,000 โลเต็มเลย 70,000 โล 600 นะครับ 70,000 โล 600 <laughs> ก็ถือว่า 70,000 โลเต็มแล้วกันนะ 4 ปีครับดูยางนะครับฟึบดูนะ 4 ปีเต็มนะครับ 4 ปีล้นๆเดือน ดูร่องยางนะครับสะพานยาง ดูนะฮะ แล้วก็ดูจุดที่ฉีกขาดนะดูที่เป็น รอย เขาเรียกว่าอะไรอะแตกลายงานะครับ นี่4 ปีนะครับ เดี๋ยว นี่ฮะ Bridgestone อันนี้คือ265 65 R17 นะครับขอบ17นะ เป็น AT นะครับที่แบบว่า เงียบนะครับนุ่มและเงียบ ไม่มีสะบัดเข้าโค้งอะไร ดีเยี่ยมตกหลุมหลายๆหลุมพร้อมๆกันใน80นะครับ80กิโลเมตรเนี่ย100เมตรเนี่ยโอเค ไม่สะบัดเท่าไหร่ ดึงกลับได้สบาย นะครับ แล้วก็ เบรกกระทันหันนี่อยู่สบายนะครับเป็น AT จริงนะครับนี่ดูลาย อันนี้ไม่ใช่ AT ออฟโรดนะครับอันนี้คือ AT วิ่งในเมือง นะครับเจอฝนตกใหม่ๆในทางลูกรังนี่ก็ ถ้าปล่อยคันเร่งแรงๆนี่ครับแย่เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้คือ4 ปีเต็มนะครับให้ดูด้านข้างนะครับให้ดูดอก ควรจะเปลี่ยนได้หรือยังนะครับ อยู่ที่ใจแล้วครับอันนี้ นะวิ่งไกลสุดคือ500เมตรเอ้ย <laughs> บ้าไปแล้ว500กิโลนะครับ วิ่งสูงสุดคือ เต็มที่เลยครับเผลอ130นะครับ ดูรอยฉีกนะครับอันนี้มันเคยอยู่ล้อหน้ามาแล้วนะครับแล้วก็ไปฉีกที่ทาง เรียกว่าอะไรหินกรวดที่มันล็อกด้วยปูนนะครับ ไปจอดนิ่งแล้วก็หมุนโอ้โหพลาดเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู HT ต่อเลยนะครับ นี่ HT นะครับ HT ก็คือวิ่งในเมืองล้วนๆนะครับ ก็คือไปทางลูกรังก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ แต่ถามว่าดอกใกล้ๆกันเลย AT เมื่อกี้ AT ในเมืองอันนี้ HT นี่คือในเมืองอยู่แล้วนะครับดูดอกนะครับ ดอกคือ255ไม่ใช่ดอกสิเรียกว่าเบอร์ยางครับ25560แล้วก็ R18 นะครับขอบ18นะ ดูร่องรอยนะครับแตกลายงาเหมือนกันอันนี้3 ปีครึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นรถจอดนะครับตัวนี้3 ปีครึ่งแล้วก็ดูสะพานยาง นะฮะ อันนี้ก็บิสโตนเหมือนกัน นะครับดูเลอร์เหมือนกัน
ติดโล
โอ้โหดอกสวยนะครับ ดอกสวยจริงๆนะครับแต่ถามว่าเนี่ยผู้รู้ ดูนะครับแตกรายงานประมาณนี้ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ไหม นะครับ คนทั่วไปบอกว่าสบายนะครับ แต่ถ้าเป็นศูนย์บอกว่าเปลี่ยนได้เลยครับ อันนี้มาดูยางหน้านะครับไม่ได้สลับมาแล้วประมาณ6 เดือนละดูยางหน้าดูยางหน้าดูความโค้งมนของมันนะครับเห็นไหม อันนี้คือ AT นะครับชุดเดิมนะครับ AT ก่อนที่จะมา HT เมื่อกี้นะ เนี่ย ดูนะครับหน้านี้มันจะ ล้นๆกลมๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูยางหลังกันยางหลังก็จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะความตรง นะครับเรเดียนน้อยกว่ายางหน้าแน่นอนนะครับ แต่การเกาะถนนนะครับบอกเลยว่ายังดีอยู่สมบูรณ์แบบอยู่นะครับ คำถามนะครับจากท่านผู้ชมเปลี่ยนได้หรือยังครับคำถามจากท่านผู้ชมเปลี่ยนได้หรือยัง